จิตแห่งการเสกวันนี้คุณจะสามารถเสกด้วยจิตของคุณ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลย คุณต้องเข้าใจนะครับว่าจิตของคุณ โดยภาพรวมแล้วนะครับมันกำลังเสกอยู่ ตลอดเวลา จิตของคุณโดยทฤษฎีนั้นบอกว่านะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ จิตของคุณไปจดจ่อมันนะครับโฟกัสแปลว่าจดจ่อนะครับไปจดจ่อ อะไรก็ตาม ทฤษฎีสากลเลยอะไรก็ตามที่จิตไปจดจ่อ จิตจะดึงดูดมันครับ นี่เป็นสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดแล้วนะอะไรที่จิตคุณจดจ่อ สิ่งนั้นจะมากขึ้นมันจะมีอยู่3 solution 1อะไรที่คุณจดจ่อ มันจะอะไรครับมันก็จะ1จิตคุณก็จะอะไรดึงดูดนี่เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆฉะนั้นจดจ่อลบดึงดูดลบจดจ่อบวกดึงดูดบวกจดจ่อต่อความรู้สึกอุดมสมบูรณ์มากมายเหลือเฟือสิ่งนั้นก็นะครับถูกเสกขึ้นมา จดจ่อไปที่ความขาดแคลนนะครับก็ไปดึงดูดความขาดแคลนความไม่พอเข้ามา 2อะไรที่จิตคุณจดจ่อมันจะ เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะ expand ใช่ไหมเพิ่มขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ จิตคุณจดจ่อที่ไหน พลังงานก็ไปที่นั่นนะครับ โอเค where นะ is the mind นะ go the energy flow จิตคุณไปอยู่ที่ไหน แน่นอนเลยว่าพลังงานก็จะไหลไปที่นั่นอย่างแน่นอน คราวนี้ ลองนึกภาพดูว่าทุกวันนี้ไม่มากก็น้อย คำว่าจิตตั้งมั่นเนี่ยจริงๆที่บอกว่าสมาธิจิตตั้งมั่นก็คือ จิตสามารถจะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆนานเพียงพอนะครับจนที่ จิตก็จะสร้างมันดึงดูดมันเข้ามานะครับเกิดกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจนได้ การกลัวเนี่ย คือกำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กลัวนะครับ นั่นก็กำลังดึงดูดเรื่องที่ไม่ต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว ให้มันเยอะเกินไปนะครับเรากำลังจดจ่อ คราวนี้เรามาดูเวิร์กช็อปกันวันนี้อาจารย์จะให้เวิร์กช็อปแบบ เรียบง่าย สิ่งที่คุณต้องเข้าใจจริงๆก็คือ จิตของคุณโดยเฉพาะจิตใต้สำนึกนั้นเป็นจิตแห่งความเชื่อ จิตแห่งความเชื่อนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าเป็น key ของวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับจิตแห่ง ความเชื่อนะจิตของ belief คือจิตใต้สำนึกเชื่อไว้ว่าอย่างไรรับรู้ไว้ว่าอย่างไร ก็จะนะครับทำให้คุณมีประสบการณ์ชีวิตไปตามนั้นนะครับแม้ว่าความเชื่อจะเปลี่ยนได้ก็ตาม แต่ ไม่ใช่เปลี่ยนกันได้ง่ายๆเพราะมันซ่อนอยู่ลึก มันไม่ใช่เป็นจิตผิวๆนะครับที่คุณสามารถที่จะแบบว่าเอามันออกไปได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความเชื่อที่ดีๆนะครับก็ถือว่า มีบุญมากนะครับทำมาดีคนที่มีแต่ความเชื่อที่ ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะครับเดือดร้อนนะครับลำบากเจอแต่เรื่องที่เป็นอุปสรรคนะครับ นั่นก็เพราะว่ายังมีความเชื่อที่เรียกว่า limiting belief อยู่ limiting belief นี่เป็นเรื่องที่แย่มากๆนะครับเชื่อในข้อจำกัดนะครับ คราวนี้ เราจะมาฝึกจิตแห่งความเชื่อกันดีไหม เรามาฝึกจิตแห่งความเชื่อกันดีไหมนี่อาจารย์จะให้นะครับ ไอเดียนะครับไอเดียจริงๆเนี่ยคุณต้องการนะ คุณต้องการกระดาษนะครับ สีอะไรก็ได้นะครับสีมันอาจจะดึงดูดสีบ้างนะครับบางครั้งสีฟ้า คุณอาจจะใช้กระดาษจัตุรัสนะครับไม่ต้องจัตุรัสเป๊ะก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับคุณอาจจะใช้กระดาษสีแดงคุณอาจจะใช้กระดาษสีเหลืองนะครับคุณอาจจะใช้กระดาษง่ายๆเลยนะครับสีขาวสักแผ่นหนึ่งโอเค ดีไหม คราวนี้ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจเลยก็คือคุณต้องรู้ว่าถ้าจิตของคุณนั้นมีอำนาจเหนือกว่านะครับมันก็จะชนะนะครับ จิตที่มีอำนาจเหนือกว่าสมมติว่านี่คือกระดาษหนึ่งใบนะทุกคน มันอาจจะ4นิ้วคูณ4นิ้วนะพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมนะครับกดแชร์วนไปครับอาจารย์มอบเวิร์กช็อปขั้นเทพเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต ใครที่อยากได้เวิร์กช็อปนะครับก็นะครับอาจารย์ลองขอจากคุณนะครับเรียบง่ายมาก แค่นะครับ ลงทะเบียนเรียนวิชาเสกฟรีนะครับไม่ต้องลงทะเบียน 50,000 100,000 แต่ลงทะเบียนเรียนฟรีนะครับเพียงแค่นะครับนิ้วของคุณสัมผัสนะครับแชร์ครับแชร์บนไปนะครับขอบคุณมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรต้องมีกระดาษสักใบ ถูกไหม กระดาษใบนี้ ไม่ต้องเป๊ะนะ ไม่ต้องสี่เหลี่ยมเป๊ะก็ได้ แต่เป็นกระดาษที่ไม่มี เส้นจะดีที่สุดนะครับไม่ควรจะมีเส้น คราวนี้ สมมุติว่า คุณต้องการถูก ลอตเตอรี่แล้วกันนะ คุณกำลังอยากถูกลอตเตอรี่คุณกำลังอยากได้รถเก๋งคันใหม่คุณกำลัง ชอบคุณเออะไรก็ได้นะครับเขียนลงไปสักอย่างหนึ่งนะครับสมมตินะครับ เอาพิธีกรรมลอตเตอรี่แล้วกันถูกไหม เราก็เขียนลงไปนะครับ5 ครั้งนะครับอาจารย์จะเขียนให้คุณดูนะครับเขียนตรงนี้นะครับเขียนไปนะครับว่าลอตเตอรี่นะครับ โอเคเขียนลอตเตอรี่ไป5ครั้งแล้วกันนะอาจารย์ก็จะลองเขียนดูก็ได้ ทุกคนทำอย่างนี้ได้ไหม เขียนนะ new car นะครับรถใหม่ไป5ครั้งเขียน new home นะครับบ้านใหม่ไป5ครั้งเขียนนะครับ ชื่อสมมติว่าเขาชื่อสมมตินะครับเขาชื่อลำไยก็เขียนลำไยไป5ครั้ง ถ้านะครับคุณอยากจะได้ กระเป๋าแบรนด์เนมก็เขียนไปนะครับกระเป๋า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 เขียนไปนะครับโอเค5ครั้ง ทุกคนทำได้ใช่ไหม คราวนี้ หมุนกระดาษนะครับใบนี้นะครับตามเข็มนาฬิกานะครับไป90องศานะครับเพื่อทำให้เจ้านี่นะครับไปอยู่ในอีกแนวหนึ่งเห็นไหม หมุนตามเข็มนาฬิกาไป90องศาเห็นไหม มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า ถ้าคุณจะมีอำนาจเหนือเจ้าสิ่งนี้ คุณจะต้องเขียนชื่อนามสกุลของคุณทับมัน7ครั้ง สิ่งนี้เขียนไว้5ครั้งแต่เรา overpower เรามีอำนาจมากกว่าจิตเรามีอำนาจมากกว่าเพราะฉะนั้น เราก็จะเขียนชื่อ นะครับขวางนะครับทับไปสัก7ครั้งนะครับ น่ารักมากก็ลองดูก็ได้นะครับ เย่นะครับอันนี้ก็วันชัย ประชาเรืองวิทย์เขียนทับไปแล้ว1ครั้งใช่ไหมอะไรที่เราต้องการมีอำนาจเหนือกว่ามันเราก็เขียนชื่อทับมันซะเลย แต่ครั้งเดียวยังไม่พอนะครับเมื่อกี้เราเขียนสิ่งที่เราต้องการถูกลอตเตอรี่ไป5ครั้งครั้งนี้เราจะเขียนชื่อเราทั้งหมด7ครั้งนะครับคุณก็เขียนไปครั้งที่2 3 4 5 6 7ทับไปให้หมดเลย และในขณะเดียวกันนะครับให้คุณรู้นะครับว่าจิตของคุณคือจิตแห่งความเชื่อ สิ่งที่คุณต้องการรองเท้ากระเป๋าบ้านคอนโดทองคำเขียนไป7ครั้งนะครับก็ขยันกันหน่อยนะครับ ทำได้ไหม คราวนี้พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเขียนนะครับวงกลมล้อมมันนะครับ เช่นอาจารย์ก็จะเขียนว่าเขียนวงกลมล้อมมันนะครับว่า ฉัน ถูกลอตเตอ รี่นะ ฉันถูก ลอตเตอรี่อ่ะ เตอ รี่นี่เย่ ก็เขียนเป็นวงกลมล้อมเอาไว้ซะเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่านะคุณมีเวลาว่างๆนะครับ คุณก็เขียนมันทุกวันวันละ1ใบ2ใบวันละคือเขียนไป1เพลินนะครับแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็เอากระดาษว่างๆมานะครับเขียนเข้าสู่ภวังค์ไปนะครับเขียนไปเรื่อยๆนะคุณ overpower ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเขียนตรงนี้นะครับว่าเขาชื่ออะไรก็แล้วแต่5ครั้งแล้วคุณเขียนชื่อคุณทับ5 7ครั้งเลยแปลว่าคุณกำลังบอกว่าอะไร คุณกำลังมีอำนาจเหนือคนคนนั้นใช่ไหมแล้วคุณก็เขียนเลยนะครับว่านะhe loves me he love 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 me เขารักฉัน นะ he like me he like me he like me เขาชอบฉันอะไรก็ได้ ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบแต่ต้องการแบบว่าสมาธิจดจ่อสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างไอเดีย ว่าคุณปรารถนาอะไร แล้วคุณแสดงออกมาเป็นภาพนี้ ถ้าหากว่าคุณจดจ่อ นั่นคือสิ่งที่คุณจะดึงดูด คุณต้องสร้างสภาวะที่ช่วยคุณจิตของคุณจดจ่ออยู่กับหนึ่งความคิด one idea แล้วคุณ เมื่อคุณฝึกคุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยอำนาจของความเชื่อคุณกำลังเชื่อข้อความที่คุณเขียนจริงๆคุณต้องการให้เป็นอย่างนี้คุณปรารถนามัน อย่างจริงใจคุณต้องการให้มันเกิดขึ้น คุณก็แค่เขียนมัน
และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะ ออกมานะมอบคอนเทนต์ดีๆให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง